ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์ของโลกปัจจุบันนี้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก็กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักโดยเฉพาะในอินเดีย นะครับส่วนในยุโรปหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนไปแล้วนะสถานการณ์เริ่มดีขึ้นพยายามจะทำการเปิดประเทศ ที่ผ่านมานิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียทำการเปิดประเทศไปแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไอโครงการ bubble tour นะครับของเขาที่ทำขึ้นมาร่วมกันสองประเทศต้องล่มอย่างกระทันหันเพราะปรากฏว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย ทำให้สองประเทศต้องมีการประกาศปิดอย่างเป็นทางการยุติโครงการดังกล่าวไปก่อนซึ่งต่อมานะครับสหภาพยุโรปก็มีความพยายามจะทำการเปิดอีกครั้งหนึ่ง สำหรับประเทศไทยฮะก็มีแผนที่จะให้ภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวจะทำการเร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในภูเก็ตให้ได้มากที่สุด แล้วหวังว่าจะทำให้ภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวกลับฟื้นมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์คงยาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า <coughs> ที่ปรากฏว่ากำลังแพร่ระบาด ไปทั่วโลกนะครับตอนนี้แนวทางการเอาตัวรอดของประเทศต่างๆนั้นมีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันรวมทั้งปรากฏการณ์ประหลาดหลายจุดที่เกิดขึ้น เก้า ผู้ว่าในญี่ปุ่นเสนอยกเลิกโตเกียวโอลิมปิก หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับยังไม่ทำการคลี่คลาย นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าผู้ว่าราชการจังหวัดญี่ปุ่นเก้าคนตอบสนองนะครับ แบบสอบถามของหนังสือพิมพ์ชื่อดังยืนยันเห็นสมควรยกเลิกหรือเลื่อนการจัดกีฬาโตเกียวโอลิมปิกนะครับซึ่งจะเป็นพิธีจัดขึ้น เริ่มในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ขณะที่โตเกียวยังคงใช้สถานการณ์ฉุกเฉิน ไม่เลิก เนื่องจากการแพร่ระบาดกำลังเกิดขึ้นในญี่ปุ่นนะครับอนาโดลูรายงานว่าอนาคตของโตเกียวโอลิมปิกเวลานี้คง ไม่เป็นที่แน่ชัดขณะที่บรรดาผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆในญี่ปุ่นกำลังคงให้ความสำคัญกับการต่อสู้ การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เป็นลำดับแรกๆอนาโดรูระบุว่าผู้จัดกีฬานะครับแข่งขันตัดสินใจเดินหน้าโอลิมปิกปราศจาก การ เข้าชมของผู้ชมจากต่างประเทศพร้อมด้วยมาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มงวดสำหรับผู้เข้าร่วมและเจ้าหน้าที่นะครับ โมนิจินะครับชิมบุญชี้ว่า นะครับ ทั้งนี้การสำรวจของสื่อต่างๆของญี่ปุ่นในเดือนเมษายนสอบถามประชาชนญี่ปุ่นถึงการจัดโตเกียวโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ นะครับพบว่าร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ สนับสนุนให้ยกเลิกหรือเลื่อนการจัดออกไป อินเดียก็มีการยอมนะครับที่จะยกเลิกการแข่งคริกเก็ตนะครับหลังป่วยโควิด สิบเก้า ยี่สิบ ล้าน ด้าน อี ยู มะกันเดินหน้าผ่อนข้อจำกัดนะครับฟื้นการท่องเที่ยว จำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในอินเดียยังสูงอย่างน่ากลัวนะครับจนยอดสะสมทะลุ ยี่สิบ ล้านคนแล้วบีบให้ต้องระงับการแข่งขันกีฬายอดนิยมอย่างคริกเก็ตนะครับที่มีมูลค่าพันล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่สถานการณ์กลับตรงข้าม นะครับกันใน สหรัฐอเมริกาและยุโรปนะครับซึ่งสำเร็จในการฉีดวัคซีนทำให้การผ่อนปรนข้อจำกัด ในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะติดเป็นโรคติดต่อเพิ่มมากขึ้น และเตรียมเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวเพื่อทำการฟื้นฟูเศรษฐกิจ นะครับสาธารณสุขของอินเดียรายงานว่าในรอบ ยี่สิบ ชั่วโมงมีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้า คน ยอดสะสมกว่า ยี่สิบห้า ล้าน ส่วนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สามพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คนนะครับรวมยอดเป็น สองแสนสองหมื่นสองพันสี่ร้อยแปด คน อังกฤษเตรียมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่ สาม ให้กับประชากร อายุเกิน ห้าสิบ ปี สกัดโรคระบาดนะครับในช่วงคริสต์มาสซ้ำซ้อน อังกฤษเตรียมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่ สาม ให้แก่ประชากรที่อายุเกิน ห้าสิบ ปี ภายใน ฤดูใบไม้ร่วงนะครับเพื่อ เปิดโอกาสนะครับไม่ให้ปิดโอกาสไม่ให้ไวรัสกลับมาแพร่ระบาดซ้ำในช่วงคริสต์มาสอีกรอบหนึ่ง หนังสือพิมพ์ The Times นะครับของอังกฤษรายงานว่าเจ้าที่การแพทย์ของอังกฤษอยู่ในระหว่างการตรวจสอบการใช้วัคซีนสองแนวทางโดยแนวทางแรกเป็นการใช้วัคซีนที่ถูกพัฒนาปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพนะครับป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ ส่วนแนวทางที่สองจะเป็นการฉีดเข็มที่สามด้วยวัคซีนหนึ่งในสามชนิดอังกฤษที่อังกฤษมีใช้อยู่ได้แก่วัคซีนของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค ออกฟอร์ด เอสตราเซเนกา และโมเดอร์นา เวลานี้มีคนอังกฤษได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า โดสแรกไปแล้วนะครับ สามสิบสี่จุดหก ล้านคนนะครับจากจำนวนประชากร หกสิบเจ็ด ล้านคนตามสถิติของรัฐบาลที่มีการเปิดเผย คุณยายญี่ปุ่นฮะที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกก็ประกาศปฏิเสธถอนตัวนะครับวิ่งคบเพลิงโอลิมปิก คุณยายบอกว่าหวั่นติดโควิด สิบเก้า นะครับ คาเนะทานาคะนะครับ คุณย่าชาวญี่ปุ่นวัยหนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับครองสถิติอายุยาวนานที่สุดในโลก นะครับตัดสินใจไม่เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งคบเพลิงโตเกียวโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ เนื่องจากกังวลความเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า เจ้าที่สถานสงเคราะห์ซึ่งคุณยายอาศัยอยู่นะครับบอกว่าคุณยายทานากะซึ่งผ่านการรับรองจาก Guinness นะฮะ World Record เป็นบุคคลที่อายุยาวนานที่สุดในโลกตอนนี้นะครับได้รับเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งคบเพลิงโอลิมปิกในจังหวัด ฟุกุโอกะนะครับซึ่งจะเริ่มในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมการวิ่งคบเพลิงซึ่งจะเริ่มต้นในเดือนมีนาคมได้รับ ผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยคณะกรรมการของโตเกียวโอลิมปิกออกมายืนยันว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีก หก รายทำให้ยอดผู้ติดเชื้อจากกิจกรรมนี้เพิ่มขึ้นเป็น แปด รายคุณยายก็เลยขอถอนตัว เมืองในญี่ปุ่นนะครับใช้งบฉุกเฉินโควิด สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า ล้านเยน ทำการสร้างหุ่นจำลองปลาหมึกยักษ์คล้ายของประเทศไทย สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากลายเป็นที่ฮือฮาว่าเมืองโนโตะนะครับชายทะเลชื่อดังที่มีชื่อเสียงในเมือง ปลาหมึกซึ่งมีรสชาติ ได้รับการ งบฉุกเฉินจำนวน ยี่สิบห้า ล้านเยนหรือประมาณ สองแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับในการสร้างหุ่นจำลองปลาหมึกที่ขนาดมหึมา โดยอ้างว่าเป็นแผนระยะยาวที่จะทำการดึงนักท่องเที่ยวกลับเข้ามา บี บี ซี รายงานว่าหุ่นจำลองปลาหมึกของสื่อดัง เลืองชื่อนะครับประจำเมืองโนโตะในจังหวัดอิชิอาวะนะครับ ภูมิภาคโฮคุริคุนะครับขนาดความยาว สิบสาม เมตรถูกตั้งไว้บริเวณท่าเรือของเมืองและมีรายงานว่าทางเมืองได้ใช้เงินถึง ยี่สิบห้า ล้านเยนหรือราวประมาณ สองแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับจากงบสภาวะฉุกเฉินในการจัดสร้างขึ้นมาเพื่อหวังกระตุ้นการท่องเที่ยว วัดซิกใจดีนะครับ แจกออกซิเจนให้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของอินเดียซึ่งปรากฏว่ามีผู้ป่วยทะลุ ยี่สิบ ล้านคน ระหว่างโมดีจอห์นสันนะครับชื่นมื่นการลงทุนเอกชนมูลค่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ สำนักข่าวเอเจนซี่รอยเตอร์นะครับรายงานว่ากระทรวงสาธารณสุขของอินเดียนะครับรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมทั้ง อินเดียเนี่ย ยี่สิบจุดสองแปด ล้านคนนะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีคลัสเตอร์เพิ่มเติมอีก สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้า คน เสียชีวิต สามพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คน ออกซิเจนและเตียงผู้ป่วยยังคงไม่เพียงพอฮะพบผู้ป่วยต่อคิวยาวเหยียดเพื่อรับออกซิเจน และการรักษาที่กรุงนิวเดลีถึงแม้จะมีการล็อกดาวน์ขณะที่ผู้นำอินเดียชื่นมื่นหารือออนไลน์กับนายกรัฐมนตรีอังกฤษนะครับประกาศข่าวดีจะ เรื่องของการลงทุนภาคเอกชนรวมมูลค่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ สหรัฐ มีการประกาศจี้เรียกหาผู้รับผิดชอบนะครับ ทางรถไฟยกระดับพร้อมขบวนรถที่ เม็กซิโกซิตี้พังถล่ม นะครับใส่รถที่อยู่ข้างล่างซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบสาม คนนะครับเจ็บอีก หกสิบห้า ราย รถไฟยกระดับที่กรุงเม็กซิโกซิตี้ พร้อมกับขบวนรถไฟที่แล่นอยู่นะครับได้พังถล่มลงมาบนถนนเบื้องล่าง การจราจรกำลังหนาแน่นทำให้ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบสาม คนเจ้าที่ รับผิดชอบได้มีการแถลงพร้อมอ้างว่าการดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงกำลังดำเนินไปอย่างเต็มที่ การข่าวระบุว่าภายหลังเกิดเหตุในช่วงกลางดึกยังมีรถไฟ สองตู้ติดค้างอยู่อย่างน่าหวาดเสียวนะครับกับทางรถไฟที่พังลงมาจากความพยายามในการกู้ภัยต้องหยุดชะงักไปช่วงเวลาสั้นๆนะครับเนื่องจากผู้รับผิดชอบหวั่นเกรงว่าอาจจะมีชิ้นส่วนรถไฟตลอดจนสิ่งปรักหักพังถล่มลงใส่ถนนเบื้องหลังติด ลงมาอีกระลอกหนึ่ง รายงานนี้นะครับเป็นรายงานข่าวจากสำนักข่าว บี บี ซี นะครับซึ่งรายงานว่าโรคระบาดใหญ่จะสิ้นสุดลงอย่างไรเรากำลังเผชิญกับโรคระบาดใหญ่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่จำความได้ ขณะที่ ผู้คนจำนวนมากฝากความหวังไว้กับวัคซีนเพื่อจำกัดโรคนี้ให้หมดนะครับแต่ความจริงแล้วโรค ติดเชื้อส่วนใหญ่ในบรรพบุรุษของเราเคยเผชิญมาในอดีตยังคงอยู่กับเราจนกระทั่งถึงปัจจุบัน นะครับซึ่งปรากฏว่ากาฬโรคนะครับโรคร้ายแรงที่ยังคงอยู่กับเราในการระบาดใหญ่สามครั้งที่ถูกบันทึกไว้ในครั้งแรกในปี ห้ ร้อยสี่สิบเอ็ด ย้อนกลับไปในยุค มืดราว หกสิบ ชั่วอายุคนก่อนหน้านี้บรรดาญาติของจัสมินเผชิญกับการแพร่ระบาดกาฬโรคครั้งใหญ่ กาฬโรคนะครับเป็นโรคที่สร้างความเสียหายใหญ่หลวง โรคนี้ถ่ายทอดมาจากเชื้อแบคทีเรีย นะครับจากหมัด บนตัวหนูและละอองจากการหายใจของผู้ติดเชื้อ นะครับ แบคทีเรีย เยอร์ซีเนียนะครับเพลสตินกระจายอยู่ในกลุ่มของประชากรหนูบางกลุ่มนะครับโรคนี้ทำผู้เสียชีวิตหลายร้อยล้านคนนะครับในช่วงเวลากว่า สองพัน ปีที่ผ่านมา การแพร่ระบาดของกาฬโรคในปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม เป็นการระบาดที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกนะครับกาฬโรคทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วหลายล้านคนปัจจุบันแทบจะไม่มีคนเสียชีวิตเพราะโรคนี้ นะครับเชื่อกันว่าสาเหตุที่ทำให้การควบคุมโรคทำให้ต่อมน้ำเหลืองติดเชื้อและการบวมโตที่ประสบความสำเร็จ มีเหตุผลหลักสองประการคือนะครับ การกักโรคอย่างเข้มงวดและการพัฒนาด้านสาธารณสุขและก็อนามัย นะครับสตีเวน ไรลีศาสตราจารย์ด้านพลศาสตร์ของโรคติดเชื้อนะครับ Imperial College London นะครับกล่าวว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยหากปราศจากความเข้าใจการถ่ายทอดเชื้อที่ คือสิ่งที่ทำให้ใช้ได้จนถึงปัจจุบัน นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีไข้ทรพิษนะครับเชื้อไวรัสที่ถูก จำกัดโดยวิทยาศาสตร์ที่มีการแพร่ระบาด หลายครั้งนะครับครั้งแรกบันทึกไว้ในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะหลายร้อยปีต่อมาบรรพบุรุษของจัสมินนะครับก็เผยแพร่กับความหวาดกลัวของโรค ไข้ทรพิษที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนัก อหิวาตกโรคนะครับโรคระบาดในประเทศที่มีรายได้ต่ำ นะครับมีการระบาดครั้งหลายครั้งจนถึงปัจจุบัน ระบาดครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด นะครับจากนั้น เวลาก็ล่วงเลยเพียงแค่แปดชั่วอายุคนเท่านั้นนะครับทวดของทวดของจัสมินก็เคยเผชิญกับการคุกคามของอหิวา ตกโรคมาแล้วนะครับองค์การอนามัยโลกนะครับระบุว่าอหิวาตกโรคเกิดขึ้นจากการปนเปื้อนของเชื้อโรค ในอาหารและน้ำทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายล้านคน จากการแพร่ระบาดใหญ่ทั่วโลกที่เกิดขึ้นเจ็ดครั้ง นะครับนอกจากนี้ยังมีไข้หวัดใหญ่คุกคามตามฤดูกาลนะครับมีการระบาดใหญ่ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึงปี สองพันกับสิบ นะครับ ตระกูลของจัสมินก็เผชิญกับการแพร่ระบาดใหญ่หลายครั้งนะครับครั้งที่รุนแรงที่สุดถูกบันทึกไว้ในทศวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงที่พ่อแม่และทวดของจัสตินมีชีวิตอยู่ การระบาดใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสิบแปด นะครับบางครั้งถูกเรียกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สเปน เป็นการระบาดที่รุนแรงในอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านคนเลยทีเดียวฮะคล้ายกับโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันการแยกตัวการกักตัวโรค ช่วยชะลอการแพร่ระบาดของโรคที่เกิดขึ้น นะครับ เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์ โรคที่ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ตราบจนถึงปัจจุบัน ตอนนั้นก็ผ่านมาแล้ว สี่ ทศวรรษพ่อแม่ของจัสมินก็ใช้ชีวิตช่วงที่มีการแพร่ระบาด เอช ไอ วี หรือเอดส์ซึ่งคนบางส่วนเห็นว่าเป็นโรคระบาดใหญ่ทั่วโลกแต่องค์การอนามัยโลกเรียกมันว่าเป็นโรคระบาดระดับโลก นะครับไวรัสทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือ เอช ไอ วี ถ่ายทอดผ่านของเหลวในร่างกายหลายชนิดทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า สามสิบสอง ล้านคน ทั่วโลก นะครับซาร์และมอสนะครับไวรัสโควิดโคโรนาสายพันธุ์ที่จำกัดได้มากกว่า เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสอง ถึงปี สองพันสาม และปี สองพันสิบสอง ถึงปัจจุบัน สองถึงสาม ทศวรรษต่อมาในช่วงชีวิตองค์การอนามัยโลกระบุว่า นะครับโรคระบาด ทางเดินหายใจเฉียบพลันร้ายแรงหรือซาร์นะครับเป็นโรคระบาดรุนแรงชนิดแรกที่เกิดจาก ไวรัส โคโรนานะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง แปด ร้อย คน นะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับโรคซาร์ทำให้มีคนเสียชีวิตมากกว่า แปดร้อย คนนะครับจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะต่อมาก็ยุคโควิด สิบเก้า หรือโคโรนาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ตราบจนถึงปัจจุบัน นะครับซึ่งเป็น มีการพัฒนานะครับไวรัสนี้ชื่อซาโคทูนะครับพัฒนามาจากไวรัสซาในปี สองพันสาม นะครับและผู้เชี่ยวชาญด้านโรคเห็นว่า เป็นไวรัสที่ เฉพาะ ตัวนะครับและมี อาการที่หลากหลายแต่ไม่มีอาการ ไปจนถึงรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะครับเชื้อนี้เกิดจากการแพร่กระจายในระดับสูงจากคนที่ไม่มีอาการหรือก่อนเกิด การแสดงอาการนะครับด้วยเหตุประชากร ยังไม่สามารถที่จะทำการควบคุมได้ นะครับแล้วก็เขาประเมินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับบอกว่าอย่างไรก็ตามมันช่วยย้ำเตือนให้เรารำลึกเสมอว่า นะครับโรคส่วนใหญ่ที่ทำการระบาดส่วนใหญ่ในอดีตยังคงไม่หายไป แม้ว่าวิกฤตต่างๆได้ยุติลงแต่ไวรัส และแบคทีเรียและการติดเชื้อยังคงอยู่ต่อไป ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าโรคหลายชนิดยังคงอยู่กับเราแล้วก็อยู่กันยาวๆเลยไม่ใช่อยู่กันธรรมดา นะครับผมผมเรียนหุ้นส่วนและสถานการณ์มันจะเริ่มดีขึ้นนะครับในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด แต่ สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นนะครับสิ่งที่ตามมาคือโควิดมันยังคงจะอยู่กับเรายาวๆเลย การป้องกันตัวเองเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดการฉีดวัคซีนมีความจำเป็นไหม ก็มีความจำเป็นแต่การฉีดวัคซีนไปแล้วมันจะหยุดไหมมันก็เป็นการชั่วคราวต้องกลับไปฉีดมันอีกรอบหนึ่ง ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์ของโลกปัจจุบันนี้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก็กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักโดยเฉพาะในอินเดีย นะครับส่วนในยุโรปหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนไปแล้วนะสถานการณ์เริ่มดีขึ้นพยายามจะทำการเปิดประเทศ ที่ผ่านมานิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียทำการเปิดประเทศไปแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไอโครงการ bubble tour นะครับของเขาที่ทำขึ้นมาร่วมกันสองประเทศต้องล่มอย่างกระทันหันเพราะปรากฏว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย ทำให้สองประเทศต้องมีการประกาศปิดอย่างเป็นทางการยุติโครงการดังกล่าวไปก่อนซึ่งต่อมานะครับสหภาพยุโรปก็มีความพยายามจะทำการเปิดอีกครั้งหนึ่ง สำหรับประเทศไทยฮะก็มีแผนที่จะให้ภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวจะทำการเร่งฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในภูเก็ตให้ได้มากที่สุด แล้วหวังว่าจะทำให้ภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวกลับฟื้นมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์คงยาก เพราะในเชิงสถิติแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ยี่สิบเจ็ด เมษายน อีกรอบหนึ่งนะครับ ยี่สิบแปด พฤษภาคม และก็จะมีอีกหลายระลอกเลย ที่เกิดขึ้นจนกระทั่งถึงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นหมายความว่าโควิด สิบเก้า จะอยู่อีกยาวฮะ การแก้ไขปัญหาของรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาระยะสั้นไม่ได้ต้องวางระยะสั้น กลางและยาวในการแก้ไขปัญหาในอนาคต แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยได้มีการเตรียมไว้ นะครับด้วยการผลิตวัคซีนเองโดยร่วมมือกับนะครับเอสตราเซเนกานะครับของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด นะครับโดยให้บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดำเนินการฉีด เตรียมวัคซีนโควิด สิบเก้า ผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อให้คนไทยใช้ ต่อไปนะในปัจจุบันและแน่นอนเพื่อเตรียมพร้อมไว้สำหรับอนาคต นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ในวันที่ชาติอ่อนไหว ขอให้เราอย่ายอมพ่ายแพ้ เมื่อไรที่ใจอ่อนแอ ขอคนไทยจงสามัคคี
ไม่มีใครไม่เคยโชคร้ายและไม่มีใครไม่เคยโชคดี เจอปัญหาที่เราไม่อาจหนี น้องพี่ต้องสู้ให้สุดทาง
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง
ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงรวมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด
ห่างห่างกันแค่สักพักหนึ่ง ทนคิดถึงกันแค่เพียงไม่นาน กินร้อนช้อนกลางงดสัมผัส ถ้ามีอาการอย่าออกไปไหน Social Distancing เพื่อให้ชาติอยู่รอดปลอดภัย เรื่องร้ายๆไม่นานก็ผ่านไป ประเทศไทยยังไงต้องชนะ
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด
ใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ประเทศไทย ยังไง ต้องชนะ